โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เอ้ยขอต้อนรับสู่รายการ KeyDeath นะครับวันนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Fraps นะครับ รีวิวโปรแกรม Fraps นั่นเอง นะก็ใช้ง่ายเนี่ย ไม่ได้ใช้ยากนะครับ ถ้าใช้ยากก็ไม่ใช้ครับช่าง นะครับ อันนี้ก็ start Fraps อะไรวะ mini zoom เออมาถึงก็เข้าเรื่องเลย ช่างแม่ง นะ Fraps Windows Await on on top นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอาติ๊กไปเถอะ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือแบบแปลเป็นไทยนะ ก็คือให้ให้โปรแกรมเนี้ยเปิดแบบตอนเปิดเครื่องอ่ะ เออ เดี๋ยวตัวนี้นี่หว่าผิดอันเอาครับ เนี่ย ให้เปิดเลย เนี่ย เปิดปุ๊บ เปิดคอมปุ๊บแม่งทำงานเลยนะ ไม่อู้งาน นะครับ แล้วก็อะไรวะ อันนี้ก็น่าจะเป็นถ่ายเดสก์ท็อปนะ ถ่ายเดสก์ท็อปอยู่ตรงไหนที่ของเดสก์ท็อปวะเนี่ยช่างแม่ง ก็เวลาจะถ่ายก็ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นอยู่มุมหน้าจอนะ ไม่รู้ขึ้นอยู่มุมไหนของผมนะ เอฟ พี เอส ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะฮะ แค่ดูแค่ตรงนี้เนี่ย ดูแค่ตรงนี้ ดูแค่ตรงนี้นะ ก็ให้มันเลือก เอออันนี้คือเลือกมุมนะ เลือกมุม นะครับ ว่าจะเอาไว้มุมไหนดี เออ อย่างงู้นอย่างงี้ก็ว่าไป นะครับ คราวนี้มาเข้าที่ movie นะ movie โอเค กดเข้าไป จุดนี้ก็คือ เอ่อ สามารถเลือกไฟล์ ไฟล์เก็บได้นะ เก็บไว้ไหนก็แล้วแต่ตามสบายนะครับ ตรงไหนว่างๆก็เก็บไว้เลย เพราะว่าวิดีโอการอัดนี้มันจะแบบกินอย่างสูงมากเลย เออ กินเยอะมากนะครับ ส่วน วิดีโอ อะไรไม่รู้แม่ง setting เออ มี half size กับ full size นะครับ ให้ปรับเป็น half size นะฮะ แนะนำ อันนี้แนะนำ full size ถ้าใครขยันแบบเรน ถ้าคอมใครแบบ render เออ แบบ รอเวลา เออ ผลงานก็จะออกมาเป็น เอช ดี นะฮะ ส่วนถ้าเป็น half size นี่ก็ภาพจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็แบบ ไงวะ เกมมันก็จะเป็นแบบไงภาพไม่ค่อยชัดอะ เออ ก็อาจจะมี อะไรอย่างงี้ มอง มองเห็นไม่ค่อยชัดอะ เออ พูดง่ายๆว่าไม่ชัด เออ จบ นะ ส่วน full size ก็แบบจะชัดแบบชัดชี้เชี่ย เออ ส่วน เอฟ พี เอส ห้าสิบ นะ แนะนำ ห้าสิบ หรือคอมใครเจ๋งจริงก็ หกสิบ ไปเลย นะครับ อันนี้ Record Win เซเว่น Sound นะ ก็มี Multi Channel แล้วก็ Studio อ้าวกำ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ โอเคนะครับ กลับมาไหนถึงไหนแล้วล่ะ โอเค ให้ติ๊ก ให้ติ๊กไปนะครับ ที่อะไรอย่างงี้ สตูดิโอก็แล้วแต่ผมเลือก Multi Channel นะครับ ให้มันมีเสียง เสียงอย่างเช่นคนทักการีน่ามา เสียงอย่างเช่นคนทักอย่างงู้นอย่างงี้มานะ อันนี้ Record X External อะไร in post เมนูมัน อ่า ติ๊กไปนะฮะ ก็มันจะเป็นเสียงไมค์เข้านะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ โอเค ก็ปรับแค่นี้แหละ แล้วก็มาเลือกที่ Screenshot นะ Screenshot อันนี้คลิกนะ ก็คลิก ก็หาจุดเซฟไปนะ เซฟไว้ที่เดียวกันกับ Movie ก็ได้ตามสบายนะครับ อันนี้ก็เลือกจุดถ่ายรูปนะ อย่างเช่น ตั้งไว้ที่ power เอ้ย port up อะไรไม่รู้อ่ะอืม ตั้งนี่ ตั้งนี่ โอเค ตั้งไหนวะ ตั้งนี่ โอเค นะครับ ก็กด เจ พี จี เลือก แนะนำให้ใช้นามสกุลของ เจ พี จี นะครับ เพราะว่ามันจะแบบใช้ง่าย เออ พี เอ็น จี นี่น่าจะเป็นพวกอันนั้นมากกว่า อะไรวะ ทำโลโก้มากกว่านะฮะ ที จี เอ นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ จี ที เอ นะ ฟังดีๆนะ ที จี เอ นะ เป็นนามสกุลรูปนะฮะ ไม่ใช่เกมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาถ่ายคลิป เอ่อ สอนใช้แฟบนะครับ ก็แค่นี้นะ สบายสบมนะ ก็ลองไปดาวน์โหลดใช้กันดูได้นะครับ ก็ลิงก์โหลดนี้ หา หาได้ที่ google dot com ฮะ <laughs> ขี้เกียจหาให้แต่ก็จะใส่ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย